น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ นาลี วิไลศักดิ์ค่ะ ชื่อทางธรรมกล้าสู่ศีลกล้าจน อายุสามสิบสามปีอยู่ที่สปป.ลาว เป็น นักศึกษาวิชารามแล้วก็ เป็น เตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองค่ะ ก็ จะขอมาส่งการบ้าน กิเลสมัน ติดโลกธรรมค่ะคือเมื่อเช้านี้ก็นาลีก็ฟังพี่น้องส่งการบ้านตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แล้วก็ นาลีก็มีจิตหนึ่งหน้าที่คิดว่าเอ๊ะเราก็อยากส่งการบ้านนะ คือเราป่วยแล้วเรานอนป่วยคนเดียวแบบนี้นะมันมันรู้สึกไม่ดีเลยถ้าเราได้ส่งการบ้านแล้วได้พูดคุยกับครูกับเพื่อนนะ มันมันก็น่าจะมีพลังมีแรงฮึกเหิมฮึกเหิม แต่ว่ามันก็มีกิเลสอีกตัวหนึ่งมาค่ะมันบอกว่าเฮ้ยเราจะส่งการบ้านไม่ได้นะสภาพแบบนี้อ่ะคือหน้าเราบวมๆแบบนี้เราจะไปส่งการบ้านก็ต้องรอให้หน้าเรายุบบวมก่อนแล้วจึงค่อยไปส่ง คืออ่าถ้าเราไปส่งการบ้านเราต้องเป็นหน้าอยู่ในสภาพปกติแล้วก็นั่งนิ่งๆนะจะไป มีอาการคันแล้วไปเกายุกยิกยุกยิกอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์แบบนั้นมันดูไม่ดีนะแถมเราจะต้องใส่เสื้อด้วยจากที่นาลีป่วยแล้วอ่าขออนุญาตพูดถามในห้องนี้มีผู้ชายเลยก็ต้องขออภัยค่ะ คือจากที่นาลีป่วยแล้วมันไม่ได้ใส่เสื้อหลายวันค่ะแล้วก็เราก็ต้องหาเสื้อแล้วต้องเป็นเสื้อที่ปิดคอด้วยนะคือใกล้ๆคอเรามันเป็น แผลมันมีน้ำไหลออกกันแล้วก็ ทีนี้นาลีก็มีกิเลสตัวนี้มันไม่ให้มันไม่ให้ส่งค่ะคือสู้หลายชั่วโมงค่ะแล้วก็ มันก็ไม่ไหวนาลีก็อัดเป็นคลิปเสียงส่งการบ้านครูค่ะ แล้วก็ครูก็ ช่วยสวนหมัดกิเลสมาแล้วก็นาลีก็เอาไปสวนหมัดกิเลสค่ะแล้วก็นาลีก็สวนหมัดกิเลสไปว่า เฮ้ยกิเลสเราอะทำตามเองมานานแล้วนะหลายปีแล้วนะสามสิบกว่าปีทุกที่ผายเลย ตอนนี้เราจะทำความดีนะเอาหน้าบวมๆนี่แหละไปไปบำเพ็ญกับเพื่อนนะไปทำความดีกับเพื่อนไปพูดคุยเพื่ออาการป่วยมันอาจจะลดลงบ้าง ที่ป่วยนี่ก็ป่วยเพราะเธอนั่นแหละคบกับเธอตั้งนานนอนป่วยคบกับเธอแล้วมันก็มีอาการมันก็ยิ่งจะแย่สิตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ จะไปส่งการบ้านดีกว่าจะไปคุยกับครูกับหมู่ไม่ดีดีกว่าเพื่อจะได้พลัง แล้วก็ นาลีก็เลยชนะกิเลสแล้วก็มาส่งการบ้านค่ะครู ประมาณนี้ค่ะเจริญธรรม
กิเลสว่ายังไงคะเนี่ย
ค่ะ กิเลสมันไม่ให้ส่งการบ้านค่ะครูกิเลสมันบอกว่าเราอ่ะอ่าป่วยแล้วหน้าบวมด้วย
ไม่ ค่ะ ค่ะพอมาส่งแล้วกิเลสบอกว่ายังไงคะพอมาส่งแล้วเนี่ยนะเราเราไม่เชื่อเธอหรอกเนี่ย
ค่ะตอนนี้กิเลสมันก็กิเลสมันก็อายกิเลสมันก็ไปแล้วค่ะมันก็โอ๊ยเอาจริงเหรอ <laughs> ไม่ฟังเราเลยเหรอเมื่อก่อนนะไปกับเราอมล่อมอมล่อมตอนนี้ไม่เอากับเราเลยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะจริงๆอ่ะไม่รู้ข่าวไม่รู้ข่าวเรื่องของนาลีไม่สบายนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดูปกติดีนะคะ แต่ข้อสำคัญก็คือตอนนี้นาลีได้ได้ล้างกิเลสได้สู้กิเลสกับตัวที่ไม่ ไม่ไม่พาอะไรนะห้ามไม่ให้มาส่งการบ้านเนี่ยนะคะก็เหมือนเด็กๆเลยนะเด็กๆเขาก็จะมาส่งการบ้านของเขาเขาก็จะเล่าไป แบบไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่รู้สึกว่า โดนกิเลส ไม่ได้ต่างกันนะคะแต่แม่นาลีนี่มีมีสู้ทุกทางเหมือนกันนะ ส่งคลิปเสียงไปด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะส่งคลิปคลิปเสียงไปหาครูค่ะครูก็สวนหมัดกิเลสช่วยสวนหมัดกิเลสค่ะแล้วมาสวนหมัดกิเลสคือสภาพตอนนี้ก็มันลดลงเยอะแล้วนะก่อนหน้านี้อะมันบวมหน้า
ค่ะ อืม
ที่นาลีบวมทั้งตั้งแต่หน้าท้องขึ้นมาที่หน้ามันบวมจนจนเจ็บค่ะมันบวมแบบดูไม่ได้ค่ะก็มันมันลดลงมาประมาณสองสามวันนี้ค่ะวันที่สามค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ถ้าดูก็ดูปกตินะคะแต่ข้อสำคัญก็คือเราได้เห็นกิเลสแล้วเราก็ได้ได้ล้างกิเลสนี่เป็นข้อสำคัญที่สุดเลยบางทีองค์ประกอบถ้ามันไม่เป็นมากมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่า กิเลสมันจะแสดงตัวออกมานะคะแล้วก็พอเขาแสดงตัวออกมานี่ก็ทำให้นาลีได้ล้างนะคะแล้วก็เอามาแบ่งปันกับหมู่ด้วยมันก็เป็นประโยชน์อีกชั้นหนึ่งนะตรงนี้เนี่ยได้ประโยชน์ตั้งหลายสถานนะคะค่ะเชิญออนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะครูนิดหน่อย
อนุโมทนากับนาลีนะคะ ที่มาบำเพ็ญ
เดินความ
ส่งการบ้านตัวกิเลสตัวโป้งมาส่งพวกเรานะคะ ก็เห็นตอนที่เห็นหลานๆนะคะเขาเข้ามาในอ่านสายด่วนในอ่านบททบทวนธรรมแชร์สภาวะธรรมก็บอกว่าแม่ไม่สบายแม่ไม่สบายแต่ไม่รู้ว่าเป็นมากน้อยขนาดไหนนะคะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นาลีนะคะ
ค่ะ
ในการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อาการ
ค่ะตอนนี้มันก็ลดลงบ้างแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่หายค่ะพี่ออนคือเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะมาส่งการบ้านอะนาลีก็มีอาการไม่สบายค่ะคือมันหายใจไม่ออกค่ะแล้วก็นาลีก็ต้องทักไปหาครูค่ะแล้วก็ครูก็โทรมาคุยก็ให้กำลังใจนาลีแล้วก็
ค่ะ
นาลีก็ ไปปฏิบัติตัวใหม่แล้วก็ตอนนี้มันก็อาการดีขึ้นค่ะ
มันเป็นอะไรอาการปะทุใช่ไหมคะปะทุพิษใช่ไหม
ค่ะคือนาลีมีปัญหาที่เต้านมอยู่แล้วค่ะแล้วก็
อ๋อ
มัน คือนาลีไม่ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลว่านาลีเป็นอะไรแต่ว่า รู้แต่ว่ามัน มันเป็นพื้นคันแล้วก็เป็นมาเป็นสัปดาห์กว่าแล้วค่ะแล้วก็มันก็มีแผลแล้วก็มีน้ำไหลออกมาเยอะค่ะจนเปียกเสื้อค่ะแล้วก็ มันก็แล้วนาลีให้เด็กๆเข้าครัวซานะคือมันวิ่งไปรวดเร็วค่ะมันไปวันหนึ่งเป็นคืบเป็นคืบไปค่ะมันก็วิ่งไปที่คอไปที่บ่าไหล่ขึ้นไปที่ อ่าขึ้นขึ้นมาบวมที่หน้าคือมันมันเป็นตุ่มตุ่มเข็ดเข็ดนี้ค่ะแล้วก็นาลีก็ใช้อ่าใบพลู ทามันแล้วก็มันก็มันก็ยังขึ้นมาที่หน้านิดนึงแต่ว่าที่หน้าไม่มีตุ่มเยอะแต่ว่ามันบวมค่ะแต่แล้วทีนี้ตุ่มอ่ะมันก็ลงไป ที่หน้าท้องแล้วก็มันก็ลงไปที่ขาค่ะมันก็คันลงไปที่ขาคือมัน มันมันไป แบบ ไปแบบรวดเร็วค่ะพี่ออนแล้วก็
ค่ะ
ที่มันแผลมันก็เป็นน้ำมันมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มค่ะ แต่ว่านาลีไม่ได้ไปตรวจแต่รู้ข้อมูลจากพี่น้องว่าเออที่เขาเป็นมะเร็งเต้านมอ่ะมันเป็นอาการแบบนั้นแต่ว่านาลีก็ไม่ได้ยังไม่ได้ไปตรวจค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม พวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้นาลีนะคะ
อ่านี่ก็
ก็ <laughs> น่าจะเป็นเหมือนกับอาการงูสวัสด์ใช่ไหมคะคุณรู้นิดหน่อยแล้วนาลีก็ปรับสมดุลร้อนเย็นอยู่เนาะได้ปรับอยู่เนาะปรับสมดุลร้อนเย็นครับที่เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือมันอ่าตอนตอนแรกมันก็เป็นพื้นแบบแดงๆแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็เป็นเป็นตุ่มแบบอ่า เป็นเป็นเมล็ดเล็กๆเยอะๆติดกันเหมือนดาวอย่างนั้นค่ะแล้วก็ อันตะปลายมันก็มันก็จะมีน้ำสีขาวๆค่ะ มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นไปเลยค่ะเป็นแบบนั้นหมดค่ะ
นี่คือเป็น ทั่วร่างกายใช่ไหมคะเป็นที่ต่างๆ
ค่ะมันมันที่แรกมันเป็นที่เต้านมแล้วมันก็เคลื่อนมาที่ เคลื่อนเคลื่อนไปข้างบนแล้วมันก็ลงไปที่หน้าท้องค่ะ
อืม
ลงไปที่หน้าท้องแล้วก็มันก็คันแล้วก็ลงไปที่ขาแต่ว่าที่ขามันก็คันแต่ว่ามันมันไม่มันไม่มีแผลแต่ว่ามันเป็นแผลที่หน้าอกขึ้นมาที่คออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เท่าที่เท่าที่ได้เรียนรู้จากการที่อยู่ในแพทย์วิถีธรรมมาเนี่ยนะคะ มีพี่น้องเราที่มีอาการของการที่ พิษมันถูกขับออกมาเนี่ยจริงๆมันมันขับออกมาเกือบจะได้หมดแล้วนะคะ คือจากข้างในเนี่ยออกมาที่ผิวแล้วทีนี้อาการของทางผิวหนังเนี่ยหลายท่านก็จะมีประสบการณ์และบางท่านก็ใช้เวลาในการดูแลนานและบางท่านก็ใช้เวลา ดูแลไม่นานแต่ส่วนที่ดูแลนานเนี่ยทำให้เรายิ่งชัดว่า อาการทุกอย่างมันมันไม่เที่ยงนะคะคือมันมันหายได้แล้วมันสลายได้หมายถึงมันตั้งขึ้นมาแล้วมันก็ ดับไปได้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้พี่น้องเรา ที่มีประสบการณ์ความเจ็บป่วยที่ ถือว่าเยอะถ้าเป็นข้างนอกจะมองว่าเยอะนะคะแต่ว่าท่านภาคเพียรดูแลโดยเฉพาะเรื่องของผิวหนังเนี่ยดูแลในเรื่องของการระบายพิษ การใส่สิ่งที่ดีเข้าไป ข้อสำคัญก็คือการทำใจไร้ทุกข์ ก็คือทำไปเรื่อยๆมันก็จะเห็นสภาพของการที่มัน มันเสื่อมไปอ่ะมันเกิดขึ้นแม้แต่ข้างนอกนะนี่นี่ด้านไม่ใช่ด้านจิตใจนี่ด้านวัตถุเลยด้านอ่าร่างกายเรานี่แหละมันก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้มันก็หายได้ แล้วทุกทุกทุกท่านพอมาเล่าเป็นประสบการณ์นะคะจะเห็นว่าบางท่านก็ได้ถ่ายรูปไว้นะเมื่อก่อนบางท่านก็ถ่ายรูปไม่ทันเลยนะหมายถึงว่าปฏิบัติไม่นานก็จะดีขึ้น แล้ววิธีการดูแลค่ะวิธีการดูแลนี่เราก็จะได้รับข้อมูลเรื่องของการดูแลในหลายวิธีที่พี่น้องเรามี แล้วก็แบ่งปัน เราก็เลือกเลือกวิธีดูแลบางทีมันจะมีเยอะนะคะอ่านาลีจะมีข้อมูลมาเยอะใช่ไหมขณะที่เราก็จะเลือกได้วิธีใดวิธีหนึ่งน่ะณเวลานั้นน่ะก็คือทำอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
อ่า เท่าที่อันนี้แลกเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเลือกได้ตามวิบากดีร้ายของเราเหมือนกัน เราก็จะหยิบมาในวิธีการที่ท่านแนะนำซึ่งอาจจะมีหลายวิธีใช่ไหมซึ่งมีหลายวิธีเราก็เลือกมา ถ้าวิบากดีมาเราก็จะเลือกมาถูกกับการที่จะดูแลเราได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราให้เป็นเรื่องของวิบากดีร้ายเขาสังเคราะห์กันด้วยเลยนะคะ เรามีหน้าที่เดียวคือหนึ่ง ทำใจไร้ทุกข์ สอง ภาคเพียรดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงเลยก็คือเรามีอิทธิบาทในการดูแลค่ะ ส่วนการเลือกว่าจะถูกหรือไม่ถูกนี่วางใจให้เป็นวิบากดีร้ายก็สังเคราะห์กันเลยนะคะ ข้อสำคัญก็หาในสิ่งที่เราหาได้ง่ายใกล้ตัวนั่นแหละมาดูแลพี่พี่พี่มองว่าไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอก ขอให้เรา เราได้ได้นำบทบทเรียนเนี่ยถือว่าเรากำลังได้เรียนรู้เนี่ยนะคะแล้วก็เราก็ให้ให้เราเรียนรู้ด้วยความตั้งใจ แล้วก็ดูแลกายนี้อย่างเต็มใจแล้วก็ ภาคเพียรตั้งใจขณะเดียวกันก็ล้างกิเลสตรงเรื่องของใจของเราทำใจไร้ทุกข์ขณะที่ปฏิบัติดูแลร่างกายไปด้วย โจทย์ไม่ได้ยากทำคู่เท่านี้ถ้าเราทำได้เราก็จะผ่านไงคะแล้วก็เป็นโอกาสของการได้เรียนรู้ชีวิตมันต้องเรียนรู้ทุกคนได้โจทย์อะไรมาก็เรียนรู้กับโจทย์นั้นนะคะ ยินดีกับโจทย์ใหม่โจทย์นี้ของนาลีค่ะเป็นโจทย์ใหญ่ก็มันก็จะได้หมดไปเยอะด้วยค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นาลีค่ะอนุโมทนานะคะสาธุค่ะ
ค่ะนาลีขอถามเลยค่ะคือนาลีได้ข้อมูลอ่านาลีฟังจากสายด่วนหรือเปล่าที่ว่า อ่าคนที่เป็นมะเร็งอ่ะจะไม่จะหลีกเลี่ยงการกินเห็ดใช่ไหมว่าเห็ดแต่มันเกิดจากเชื้อราประมาณนี้ ใช่หรือเปล่า
ถ้าถ้าเลี้ยงได้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีค่ะอืมถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ดีแล้วก็โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยค่ะบางทีก็ควรจะเลี่ยงเพราะว่ามันมีการการตัดต่อพันธุกรรมนะในถั่วเหลืองค่ะ
ค่ะ ค่ะคืออืมถ้างานนาลีก็ต้องล้างใจแล้วแหละเพราะว่าที่บ้านนะมันมีเห็ดตลอดค่ะมันไม่ขาดแล้วก็ กิเลสมันก็อยากกินได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องได้ ได้ล้างใจอีกทีค่ะ คือมัน
ค่ะเขาก็คงมาให้นาดีได้เรียนรู้ตรงนี้แหละค่ะนาดีเรียนรู้แล้วก็บันทึกเอาไว้นะคะแล้วมาแบ่งปันกับพวกเราค่ะ
ค่ะคือมันก็ มันก็รู้สึกว่า <laughs> มันมันก็สู้ยากอยู่นะถ้าเราไม่มีมันก็ดีนะแต่ว่ามันมีเห็ดอยู่ในบ้านนะมันก็ อยากกินด้วยค่ะแล้วก็ตอนที่ ตอนที่นาลีเป็นน่ะมันมันก็ใช้อะไรมันก็มันไม่อยู่ค่ะคือเราเอาสมุนไพรตัวไหนใส่มันก็มันก็ไปเรื่อยของมันละค่ะมันไม่หยุดเลยค่ะจนว่านาลีคิดว่าเออนาลีจะไม่จะไม่รักษาแล้วนะคือจะปล่อยให้อ่าพลังดินน้ำลมไฟมันถึงข้อกันเองแล้วมันจะหายก็ได้ไม่หายก็ได้คือนาลีเตรียมตัวตายดีกว่าตอนนั้นอ่ะ คือมันมันรู้สึกว่าใช้อะไรมันก็ไม่ได้ผลอ่ะมันก็ไปเอาเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แล้วพอนาลีคิดว่านาลีจะไม่รักษาแล้ววันนั้นอ่ะแล้วก็แม่ก็บอกว่าใบพลูอ่ะมีที่สวนแล้วนาลีก็ไปเด็ดมาแล้วก็เอามาทา เฮ้ยมันมันลดอ่ะ แล้วก็นาลีก็แต่ว่านาลีก็มีวิธีการอื่นด้วยเวลาที่มันคันมากๆอ่ะเราเกามันไม่ได้คือมันทรมานทุรนทุราย นาลีก็ใช้อ่ะขวดน้ำร้อนประกบอ่ะคือมันช่วยได้อ่ะมันก็ มันก็พอมีทางออกค่ะหลังจากนั้นค่ะประมาณนี้ค่ะ
ปากร้ายหมดมันก็จะคิดออกนะคะค่ะสาธุค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เชิญพัชรศรีค่ะ
แป๊บค่ะหนูกำลังย้ายสำนักงานหนู